สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
ไม่จะได้หันหน้าไปทางไหน เอาโปรไฟล์ทางไหนเป็นโปรไฟล์ข้างหลัง
สบายดี สบายดีเนาะ มื้อนี้สาวลาวจะพาเที่ยวไทยเนาะ มื้อนี้นายห้างเพิ่นแล้วก็ทีมงานสู่ผู้สู่คนของปุ๋ยต่อทรัพย์เนาะ เพิ่นจะพาเฮามาที่ Sky walk อยู่ที่เชียงคานเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นแลนด์มาร์คอีกตัวหนึ่งแม่นบ่
ใช่ ใช่ คือถ้ามาเมืองเลยนะ ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะมาเชียงคาน ถ้ามาเชียงคานก็ต้องมา Sky walk
ว้าว เป็นโอกาสดีเลย ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ว่าพาน้องมาเนาะ
ครับ
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้สิไป Sky walk เนาะ สิไปย่างอยู่เทิงอัน เป็นแผ่นแก้วเนาะ
แม่นๆ
ผู้ใดไปเบิ่งอันรีวิวมา ว้าย ว่าสิกล้าบ่วะ ไป ไปเบิ่งกันทุกคนเนาะ ผู้ใดเคยมาแน่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีได้มาเลาะเหนือเจ้าเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เห็นเพิ่นบอกว่าอยู่หั่นก็จะเป็นบ่อนซื้อตั๋วหรือว่าบ่อนซื้อปี้เนาะ ภาษาลาวบ่อนซื้อปี้
โอ้ บรรยากาศฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ คนก็หลาย
เข้ามาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ก็จะอากาศแบบแดดๆ หน่อยนึงเนาะ ตอนเที่ยงก็ 12 โมง 1 โมงเลยเนาะ ตอนนี้กำลังจะมาซื้อปี้เนาะ
คือบุญเลยเนาะอยู่นี่เนาะ เทศกาล อ๋อ
บ่อนจำหน่ายตั๋วอยู่นี่ คนหลายเลย
รอซื้อตั๋วครับ จากต้นเนี่ย
นี่แม่นกำหนดอัตราค่าบริการท่องเที่ยวชุมชนบ้านท่านา และการบริการอัตราค่าบริการ
อันนี้ถามอ้ายเพิ่นว่าเขาเจ้าอ่านว่าจังอัน เลขหยังนี่
80
80
80 บาท
อันนี้ดิพี่
60
อันนี้แม่นค่าอีสัง
เนี่ยจากก็อ่านตามนี่เลย
ถ้ารถส่งขึ้นไปสกายวอล์ก แต่ว่าขึ้นไปบ่ไกล แป๊บเดียว
อยากย่างเอาก็ได้แต่ว่าเมื่อยเนาะ
อยากไปเบิ่ง
ช้างบ่
ไปเบิ่งช้างบ่
อุ๊ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งช้างนำเนาะ
เมื่อคืนนี้เขาเบิ่งช้างน้อยแล้วมื้อนี้อาจจะให้เบิ่งช้าง
เบิ่งช้างใหญ่
โอเค <laughs> เมื่อวานนี้เห็นแต่ช้างอยู่ในขวดเนาะ มื้อนี้เห็นช้างตัวจริง
เอาลงเขา ลงเขาคุณสกายวอล์ก
อ๋อ มีทางออกเฉพาะ
มันเป็นอยู่บ้าน เลย ขอว่าในโอเค
นี่ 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 นี่
โอ้ นี่หว่า ป่าช้างเผือกเชียงคาน อุ้ย แม่นบ่ นี่ว่าเพิ่นจะไปเบิ่งช้าง อุ้ย น่าฮัก ພໍດີເລີຍ ເຮົາຊິໄປຖ່າຍຮູບກັບຊ້າງແບບນີ້.
ມີການລົງນ້ຳພ້ອມ. ໂອ້ ທຳປະກັນອຸບັດຕິເຫດ. <laughs> ຮູ້ສຶກວ່າມານີ້ແລ້ວມັນຊິມີອັນເປັນໄປບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ອຸ້ຍ
ໄປ.
ອັນນີ້ເປັນບ່ອນຮັບລອງເທົ້າ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນບ່ອນຮັບລອງເທົ້າແມ່ນບໍ່?
ຮັບລອງເທົ້າ.
ຮັບລອງເທົ້າ.
ມັນຕ້ອງມີລອງເທົ້າ.
ລອງເທົ້າ ອັນ
ຖົງເທົ້າ ຖົງຕີນ ເກີບ.
ຂໍອະໄພ.
ເອີ ເກີບ.
ລອງເທົ້າ ເກີບ. ໂອ້ ເກີບ. ໂອ້ ກໍຊິມີເກີບໃສ່ສະເພາະເວລາທີ່ໄປຍ່າງຢູ່ເທິງອັນແທ່ນນັ້ນແມ່ນບໍ່? ຄິດວ່າປະຕີນເປົ່າຈັ່ງຊີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຫຼືວ່າໃສ່ຖົງເທົ້າສ່ວນຕົວແບບຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງເປັນແບບຖົງເທົ້າແບບສະເພາະເລີຍ.
โอ้โห พี่ผมโดนตรวจแล้วครับ โดนกักบริเวณแล้ว
ໝວກມີແຕ່ໂຕງາມໆ. ດຽວເຮົາລອງຖາມ ຄືບໍ່ຖາມເລີຍ ເສຍດາຍເງິນ. ຊ່ວງນີ້ເງິນບາດຂຶ້ນ ບໍ່ກ້າຊື້ຫຼາຍເນາະ ເກັບເງິນເມືອໄປຊື້ເຂົ້າຢູ່ເຮືອນ.
ไม่มีร้านน้ำนะคะ ไม่มีร้านขายของนะคะ
ມານີ້ລະຄົນໄທຮູ້ສຶກວ່າຄົນໄທເປັນຫ່ວງເຮົາເນາະ. ຂະໜາດຍ່າງມາກະ ນ້ຳเด้อค่ะ น้ำเด้อค่ะ ขึ้นไปแล้วจะไม่มีน้ำกินเด้อค่ะ ເຫັນບໍ່? ເອີ ຄົນໄທນີ້ເປັນຫ່ວງເຮົາອີ່ຫຼີໄໝ?
พี่อ้อม อันนี้ชุดประจำบ่ ประจำท้องถิ่นบ่คะ
เขาเรียกว่าชุดอีหยัง
ชุดอะไรคะพี่อ้อม
ชุดทั่วไป หรือว่าชุดแบบเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ชุดเอกลักษณ์
อันนี้ชุดเอกลักษณ์
ไป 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 ไป
ตัวนี้งามมาก สวยดี
ค่ะ
ພໍໄດ້ມາແຍງ ພໍໄດ້ມາແຍງ.
เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหม
น้ำไปทานสักขวดไหมจ๊ะ
ข้างบนไม่มีเหรอ
ไม่มีของขายเลยจ้า
ตอนลงมาก็กิน
มันร้อนนะ
ดีเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาเด้
ອັນນີ້ນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເປັນລົດອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະເປັນລົດທີ່ວ່າພາເຮົາຂຶ້ນໄປບໍ່?
ถ่ายรูปเนาะ แล้วเคลียร์ยังบ่เนี่ย ฮะ เคลียร์แล้วบ่
คุยแล้ว
มันไม่มา ไปลบให้มัน
ผมขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับผม ยืนเป็นหมู่คณะได้เลยนะครับ
โอ้
ได้นะ ได้ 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 มา เข้ามา
ฟรีใช่ไหมครับพี่ ฟรี ฟรีใช่ไหม
อยู่หน้าเสา อยู่หน้าเสา
อ๋อ นางเอกอยู่ตรงกลาง
มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นเลยครับ คันนี้เลย
ໄປເນາະ ເພິ່ນກໍມີການຖ່າຍຮູບກ່ອນຂຶ້ນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຖ່າຍໄວ້ເພື່ອນັກທ່ອງທ່ຽວເສຍແມ່ນບໍ່?
ເອີ ແມ່ນລະ ແລ້ວມັນຈຶ່ງຕາມຫາງ່າຍ <laughs> ລົດຄັນໃດເປັນຄັນໃດ. ໂອ້ ມັນມີລົດເປັນລົດອັນນີ້ເລີຍເນາະ ເປັນລົດກະບະເລີຍແໝ.
ແລ້ວມັນເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້ ເວົ້າຕໍ່ແລ້ວບັດນີ້ ຮຽບຮ້ອຍລະ.
ຮຽບຮ້ອຍຕົວະ.
ຊົງຊີຣຽສບໍ່? ແຕ່ວ່າເຂົາກໍບໍ່ວ່າຫຍັງ ບໍ່ ຕ້ອງໂອນເງິນໃຫ້ເຂົາຢູ່ແຫຼະ.
ແລ້ວຕ້ອງຖາມວ່າໄງ?
ເຄຍໃຫ້ຈົບເດີ ຢ່າເກ່ງກັນ.
ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງໄປທີ່ Sky walk ເນາະ. ເຫັນເພິ່ນບອກວ່າຕ້ອງໄດ້ນັ່ງລົດຂຶ້ນໄປ. ເຮົານັ່ງລົດໄປນີ້ໄກບໍ່ອ້າຍເອື້ອຍ?
ໄກ. ປະມານເທົ່າໃດວະ ຈັກໂລ?
ວ່າໄປ
ເອີ ໂລໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ກໍ
ນິດດຽວ
ໄຕ່ ກໍໄຕ່ພູຂຶ້ນເນາະ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ກະດຽວຖ້າໄປເບິ່ງກັນເນາະວ່າບັນຍາກາດດ້ານເທິງຈະເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ນີ້ນະ ຄືບອກຕົວນັ້ນ ມັນມີຜົນ ບອກເລີຍ ບອກເລີຍ.
สั้นไหม
ນີ້
ถึงแล้ว เชิญเลย เชิญเลย
ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ມັນກໍບໍ່ດົນເນາະ ໃຊ້ເວລາປະມານ 1 ນາທີເນາະ.
ແມ່ນຄັບ.
1 ນາທີກໍຮອດແລ້ວ. ຂີ່ພູ ເອີຍ ຂີ່ໄຕ່ຂຶ້ນພູມາ ຖືວ່າທາງແບບຊັນຢູ່ໃດ໋ເນາະ. ເດີນ Sky walk ກັນພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງໜ້ານີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ໂອ້ ອັນນີ້ຄ່ະ ກະ
ໄດ້ຫຼາຍເດີ.
ໂດຍ ຂັນໝາກເບັງ.
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເອີ້ນວ່າຕົ້ນໝາກເບັງ.
ອັນຕົ້ນໝາກເບັງ.
ເພິ່ນໜຸ່ມ ເພິ່ນໜຸ່ມຈະຂໍ
อันนี้จะเป็นภาษาพื้นบ้าน ถ้าเป็นภาษากลางๆ ก็ต้นบาสี
ຕົ້ນບາສີ.
ອໍ
ບ້ານມັນຂັນໝາກເບັງ.
ຂັນໝາກເບັງ.
ຄືກັນເລີຍ.
ຢູ່ລາວລະເອີ້ນວ່າຂັນໝາກເບັງ.
คล้ายๆ กันนั่นแหละค่ะ
ໂດຍ ມັນ
ອັນນີ້ຈະສອງກາບ.
ถ้าเรียกว่าขันหมากเบ็งก็คือเราใส่ขัน
ใส่ อ๋อ โดย โดย ໄປ.
ຄືອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີລາຄາເນາະ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ໃດຈະບູຊາເທົ່າໃດເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ອ້າຍເພິ່ນກໍປ່ອນໄປເຜື່ອເຮົາແລ້ວ.
ນີ້ ຜີຕາໂຂນ.
ເປັນສັນຍະລັກຂອງຊຽງຄານເນາະ ຄັບ.
ຜີຄົດນ້ຳ.
ເມື່ອຄືນນີ້ ອັນ ຢູ່ຊຽງຄານກໍເຫັນເນາະ ກໍມີຄືກັນ.
อันนี้
ເມື່ອຄືນນີ້ແມ່ນຂະຫຍັບໄດ້ເລີຍເມື່ອຄືນນີ້.
อันนี้ผีขนน้ำ แต่ว่าอันนั้นผีปล่อยน้ำ
ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍແມ່ນເມື່ອຄືນນີ້ນະ.
เก็บไว้ก่อนสิ
ໂອ້ ພະໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ມາຮອດທີ່ທັງທີເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງຢ່າລືມມາບູຊາເພິ່ນພ້ອມເນາະ. ຫຼັງຈາກບູຊາແລ້ວ ເຮົາກໍຈະພາກັນໄປທີ່ Sky walk ຕໍ່ໜ້ານີ້ເລີຍ.
ເຮົາຕ້ອງທຳບຸນກັນຊະກ່ອນເນາະ ກ່ອນຈະໄປຍ່າງອັນບ່ອນ Sky walk ເນາະ.
ຂໍພອນຢ່າໃຫ້ລ່ວງ.
ທຳບຸນໄວ້ຫຼາຍ.
ປ້າ ພະອົງໃຫຍ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ແຮງພີ່ນ້ອງ. พี่นำมา พี่ตามมาคนเดียว
อ๋อ เราอยากจะบอก
พูดไทยแหน่เด้อ บางเทื่อพระเพิ่นบ่เข้าใจเด้ออยู่นี่นะ เจ้าก็ต้องว่าพูดไทย
ขอกราบนมัสการนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและปกปักรักษา ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทาง ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายทั้งปวงเด้อ สาธุ
อวยพรให้ FC ด้วย
ຂໍອວຍພອນໃຫ້ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຈົ່ງຖືກຫວຍລອຍເບີ ມີໂຊກມີລາບສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ ສາທຸ ແລະຮັກນ້ອງໄປດົນໆເດີ້. ຫຼັງຈາກກາບພະຂໍພອນແລ້ວ ບັດນີ້ກໍກຽມພ້ອມໄປໄດ້ບັດນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພ້ອມແລ້ວ.
ໃສ່ເກີບແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ເກີບແລ້ວເນາະ. ນີ້ ມີພະນັກງານ ແລ້ວກະອ້າຍໆ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເພິ່ນບໍລິການດີໆເນາະ.
ເວົ້າມ່ວນ
ມ່ວນໆ ແມ່ນ.
ອັນນີ້
ເລີ່ມແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ຍັງທຳມະດາ ອັນນີ້ນະ.
ອັນກະຈົກນະຈະເປັນຕາຢ້ານ.
ເຮົາຕ້ອງເຊີດໂລດ ຍ່າງແບບເຊີດໜ້າໂລດຈັ່ງຊີ້ນະ.
ເລີ່ມແລ້ວເນາະ ວ້າວ.
ມີໃຜຢ້ານຄວາມສູງແດ່? ຖາມວ່ານ້ອງຢ້ານບໍ່ນີ້ ຄັນເວົ້າຕອນນ້ອຍໆນີ້ກະຊິວ່າຢ້ານບໍ່ ກະບໍ່ຢ້ານໄດ້ ປີນຕົ້ນໄມ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າເວລາຫຼຽວລົງມາຊິລົງຕົ້ນໄມ້ຫັ້ນບໍ່ກ້າລົງ.
ໄປ ຍ່າງໄປ.
ງາມໆ ເບິ່ງແມ.
ອັນນັ້ນ ສປປ ລາວເດ້ ເພິ່ນວ່າ.
ອຸ້ຍ ລືມແລ້ວ ລືມແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກແນມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍ່າງ ເຮົາກໍຍ່າງ. ໂອ້ຍ ຕຸດໆໄປຢູ່ແໝ.
ມັນມືດ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂອ້ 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 ຕາຍ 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 ບໍ່ກ້າຍ່າງເລີຍ. ຢ້ານບໍ່ລະ? ຢ້ານບໍ່? ຍ່າງ ຍ່າງຢູ່ພີ້ແມ່ ຍ່າງຢູ່ນີ້ ຢ່າແນມເດີ ແຫງນໜ້າຂຶ້ນເທິງຟ້າພຸ້ນ.
ສະບາຍດີ.
สวัสดีเจ้า
ຂໍຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່
Sky walk เชียงคาน
ເດີເຈົ້າ.
ແມ່ນແລ້ວ
ແມ່ນແລ້ວ.
ອັນນີ້ນີ້ປົກກະຕິຈະມີໝອກບໍ່ເອື້ອຍ?
โอ้ย หน้านี้ไม่มีหมอก
ແຕ່ຖ້າປົກກະຕິນະຈະ ໜ້າໜາວຈະມີໝອກແມ່ນບໍ່?
แม่น มีหมอก มีหมอกขาวเลย
ອັນ
ຟາກນັ້ນແມ່ນຝັ່ງໃດ?
ฝั่งลาว
ບົດ ອັນນີ້ຝັ່ງລາວແລ້ວຫວາ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ
ພີ່ນ້ອງ ອັນ ລອຍນ້ຳຂ້າມໄປນີ້ເລີຍກໍໄດ້ເດີ.
ນີ້ນະ.
ຝັ່ງນັ້ນມັນຈະເປັນໄຊຍະແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕິດກັນເລີຍເດ້ນີ້ ອັນນີ້ນະ ແບບວ່າມັນກໍເຄີຍມີຄົນຂ້າມມາບໍ່?
ໂອ້ ມີ.
ມັນໃກ້ກັນປານນີ້ກໍຕ້ອງຂ້າມມາແລ້ວເນາະ.
ໃກ້ໆໜຶ່ງກໍສ່ຳໂຄ້ງນ້ຳຊື່ໆເລີຍນະບໍ່? ມໍໆ ຈໍໆກັນເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ປ້າ ມຸມນີ້ເປັນມຸມທີ່ແບບເຫັນວິວຄັກອີ່ຫຼີເບິ່ງແມ່ທຸກຄົນ ຫຼຽວໄປແບບຂຽວກະຈີອີກນະ ງາມ ງາມປະລ່ຳ.
ອັນນີ້ຍັງຮູ້ສຶກວ່າອັນນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ສັ່ນບໍ່? ສັ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ກໍຍັງຍ່າງໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າໄປເຈີຢູ່ອັນຕຶກມະຫານະຄອນສູງໆ ມັນຫຼຽວລົງໄປແລ້ວເຫັນແບບເປັນລົດເປັນອີ່ຫຍັງລະ ປາດໂທ້ ອັນນີ້ຍັງເຫັນຫຍ້າຂຽວຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ຫຼຽວໄປຍັງເຫັນເປັນຫຍ້າຂຽວຢູ່ນີ້.
ອັນນີ້ເພິ່ນຮັບນ້ຳໜັກໄດ້ຫຼາຍຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້.
ຄັນຄົນມາຫຼາຍໆນີ້ແບບ ເຮົາຄືຊິບໍ່ກ້າຍ່າງ.
ກະຈົກອັນນີ້ກໍມີວິສະວະມາຕວດທຸກເດືອນນີ້ ທຸກເດືອນຄືທຸກອາທິດນີ້ນະ ມາຕວດມາດຕະຖານຂອງອັນກະຈົກນີ້.
ອໍ ເຫັນວ່າແລ້ວເພິ່ນກະ
ຍົມບໍ່?
ຍົມ ສະບາຍໃຈແນ່ ຫຼືວ່າພີ່ຊິລອງຍົມເບິ່ງບໍ່?
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍເຮັດບຸນຫຼາຍແລ້ວ ພະຄຸ້ມຄອງ.
ແມ່ນຄັບ.
<laughs>
ເພິ່ນບອກວ່າໂອເຄ ໄປໄດ້
ໄປໄດ້.
ພະເພິ່ນບອກໂອເຄ ໄປໄດ້.
ສາມ ສີ່ ສາມ ສີ່ ສາມ ສີ່.
โอ้ สวยเลยลูก
ไปกัน ไปกัน ถ่ายไป อ่ะ
นี่อย่างมุ้งก้อยครับ
เอามุมนั้นน่ะ
เออ สวย สวย
สวยวะ
นี่บ่ เออ สวย สาม สี่ มองกล้องนี้หน่อย หนึ่ง สอง สาม
บ่ติงบ่หยังเลย เบิ่งไหม
ว่าอยู่ แม่นหายใจบ่ล่ะเมื่อกี้
นี่ คนลาวก็มาเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยไปเที่ยวลาว คนลาวก็ไปเที่ยวไทย เอ้า คนลาว แม่น เพิ่นมาเติมน้ำมันเนาะเอ้ยเนาะ มาเติมน้ำมันแม่นบ่ <laughs> มาจักคันรถ สองคันรถ เต็มถังแล้วแม่นบ่
ยัง บาดเมือพู้นแหละ
เออ ก็มาเติมน้ำมันคือกัน แล้วก็มาเที่ยวเลยเนาะ ก็เดินมา เออ
น้ำมันบ้านเฮามาแล้วเด้
ไป ไป ไป
นี่ เข้าไปพร้อมกันเบิดบ่ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้ เออ มา ไป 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 เข้าไปเบิดเลย
เป็น FC นะ
ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวบ่คะ
ค่ะ มาเที่ยว
โอ้ มาจากจังหวัดใด
ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ มาแต่ขอนแก่น
ใกล้ๆ กัน
ค่ะ
โดย ขอบใจหลาย
สวยมาก น่ารักจังเลย
ได้แล้ว เอาอีกรูปหนึ่ง
ตรงนี้มันมืด
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ครับ
โอ้ย กล้องก็ละเอียดเลยอะ อยากจะพูด เอ้ย มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย
ขอบคุณครับ
มาแต่จังหวัดใดจ๊ะ
มาแต่หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำภู โอ้ ก็ใกล้ๆ เนาะ
แม่นครับ
โดย ขอบใจ
อยู่นี่ก็บ่ว่าจะเป็นทั้งคนลาวแล้วก็คนไทยก็มาเที่ยวเนาะ ก็คือเพิ่นว่าแหละ เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ว่าหลายๆ คนพากันมาเนาะ แล้วเฮาก็โชคดีขนาดเลยได้มาเที่ยวเนาะ ในรอบหลายปีเนาะ แล้วก็ตื่นเต้นแฮง เสียว สูงอยู่ก็เนาะ อันนี้คนน้อยก็ยังบ่ตื่นเต้นเนาะ หลายเนาะ คันหากว่าแบบ โอ้ย คนมายืนอีหยังหลายๆ นี่ก็คือสิแบบ โอ้ย ย้านเด้เนาะ มันก็คือสิซอกสิสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่วิว เสียดายคันหากว่ามาแต่เช้านี่คือสิคักเนาะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวสิได้ออกไปก่อน เพราะว่าสิไปหาช้างต่อเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนหลายๆ ที่ว่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องตลอดมาเนาะ ตอนนี้จะได้ออกไปก่อนแล้วทุกคน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
ไม่จะได้หันหน้าไปทางไหน เอาโปรไฟล์ทางไหนเป็นโปรไฟล์ข้างหลัง
พุดแม่เลิศบ่เป็นหยังดอก
ยืนมอได้ก็ได้ เอาถ่ายให้แดนเนี่ย ถ่ายให้แดน ເອົາ ໄດ້ສົ່ງມາເລີຍ.
เอาสิ
ເອົາພັດໄປຈັກໜ່ອຍເດີ້ເນາະ.
แซ่บบ่ ไปกินหัวสลัดอยู่เยาวราชนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เพิ่นขอเดียว เพิ่นขอฮับเดียว ว่าซั่น เอาไม้คู่ไหมเจ้า หนึ่ง สอง
ได้บ่
ครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ
สวย เอาส่งมาให้เด้อ
ເຂີນ.
ยูทูบเบิ่งประจำครับ
ໂອ້ ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ້ <laughs> ເນາະ ດີໃຈເນາະ ອ້າຍເພິ່ນກໍຈື່ໄດ້.
ตัวจริงเลยเนี่ย แฟนคลับตัวยง
ອ້າຍ ເອື້ອຍ ເຄີຍໄປເມືອງລາວແລ້ວຫຼືຍັງ? ເຄີຍໄປເມືອງລາວແລ້ວຫຼືຍັງ?
โอ้ย อ้ายผมก็อยู่เวียงจันทน์เนาะ
ຮະ?
พี่ชายไงอยู่เวียงจันทน์
ໂອ້
ทางนี้นั่นเป็นลูกครึ่งกว่า ทางแม่นั่นไทยแก่นท้าว
ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນເມືອງໃດໂຕນີ້ ແຂວງໃດນີ້?
นี่มันนั่นเมืองแก่นท้าว แขวงไชยะ
ໂອ້ ໄຊຍະນັ້ນດິ.
นี่เมืองสานะคาม แขวงเวียงจันทน์นี่นะ ฝั่งนี้นะ
ໂອ້ ມັນເປັນສອງຝັ່ງນີ້ຈັ່ງຊີ້ເລີຍ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
เป็นสองฝั่ง
ແຂວງ ອັນນີ້ແຂວງວຽງຈັນ ອັນນີ້
แล้วทางอัน อยู่ทางใดกันนี่นะ ทางบ้านนะ
ຕິດກັບສີຊຽງໃໝ່.
ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
บ้านเวียงจันทน์ ออกจากประตูไชยเลี้ยว เลี้ยวขวาไปเดียว
อ้ายผู้แฟนนี่แหละอยู่เวียงจันทน์กัน ได้ไปได้เมียอยู่
ໂອ້
แต่เคยไปเที่ยวอยู่เวียงจันทน์งาม
ໄປອີກເດີ້.
โดย
ໂດຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວ.
ເອົາເງິນສົດໄດ້ໃຫ້
ເນາະ ພີ່ໆທາງບ້ານເນາະ ຄັນຫາກຢາກໄປທ່ຽວລາວໄປໄດ້ເດີ້ ບອກເລີຍວ່າຕອນນີ້ຄ່າເງິນບາດສູງແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປລາວນີ້ໃຊ້ຈ່າຍຢ່າງສະບາຍເລີຍເນາະ ເສດຖີ.
ຮະ? ຖ່າຍຮູບ.
ເອົາ ຄືເປັນຊື່ມາແລ້ວ ຄືເປັນຊື່
ດຽວມາ ໄປ
ไปเลยป่ะ
ครับผม
ไปเลยครับ เอา ถ่ายรูปไหม เนี่ย ดาราเข้ามาเนี่ย
จะสอน
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
พุดทะสอน นางเอก
นี่
ขอบคุณครับ
ไปทุกคน เดี๋ยวน้องจะพาไปเบิ่งช้างต่อกันเนาะ ไปหลิ้นต่อกัน ว่าเบิ่งดูว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามกัน
น้องๆ บ่าวตูนว่ามื้อนี้น้องงามกว่ามื้อวานว่าซั่น
โอ้ สิว่าน้องงามกว่าซุมื้อตัวนี้
บ่แม่น งาม งามซุมื้อ แต่มื้อนี้งามกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
โดย
ปางช้าง ปางช้าง
ปางช้าง
ไปถ่ายรูปกับช้าง